ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชม หลานมหานครอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเป็นผู้กับตัวเมียนะครับเป็น เป็นชั้นหลานมหานครนะครับแม่เป็นสายโกโก้นะครับพวกนี้นะครับ นะฮะพวกนี้จะขายตัวละ อ่า เท่าไหร่ดีพวกนี้ นะครับเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับสีก็จะออกไปทางเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เป็นเยียนะครับเป็นเยียตัวเมียก็หางตั้งเลยนะครับ อ่า เนี่ยครับตัวละห้าร้อยบาทนะครับชุดนี้นะครับนี่ฮะเป็นชั้นหลานมหานครนะครับ เป็น มหานครพระจันทร์เสี้ยวปีใหม่เทาสามหมื่นห้านะครับ พวกนี้นะครับ เป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับกินเก่งมากนะครับนะฮะกินกินเก่งมากนะครับก็กินกำลังกินนะครับ เอาไป ปล่อยไว้ที่สวนนะครับเอาไว้เล่นนะครับเวลาโตนะครับเลี้ยงทำสายนะครับ นี่ครับ อ่าไปเอาไปเพาะพันธุ์เป็นสายเยียนะครับ เยียมหานครนะครับเป็นชั้นหลานนะครับ แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งครับนี่ฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัวผู้ พี่เขาแบ่งไปแล้วนะครับเหลือแต่ตัวเมียนะครับตัวนี้ เรียกได้ว่าสวยเลยครับนี่ฮะสีออกแบบ เทาชมพูชมพูนะครับขนมันนะ สวยๆเลยนะครับ นะครับนี่ฮะดูชัดๆเลยนะครับนี่ฮะ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวนี้ผมขอ มันสวยนะครับตัวนี้เอาสักหกร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับนี่ฮะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับเอาไปทำสายพันธุ์นะครับ นี่ฮะแม่นี้เป็นเยียด้วยนะครับเป็นชั้นหลานมหานครก็จริงนะครับแต่เป็น อ่าผมซื้อพ่อมันมาทำลูกนะครับก็เลยนี่ฮะ ข้นๆเลยครับเป็น มหานครพระจันทร์เสี้ยวปีใหม่เทาสามหมื่นห้านะครับนี่ฮะตัวนี้เนี่ย สวยจัดได้ว่าสวยเลยครับนี่ครับ แข้งขาเขาก็จะอ่า เป็นเกล็ดเป็นเม็ดเป็นเรียงสวยมากนะครับส่วนสีสันเขาก็จะออกเทาๆแดงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียนะครับ เอาไปปล่อยสวนไว้นะครับเพาะพันธุ์ไว้นะครับ จ่ายลูกจ่ายหลานออกมาน่าจะดีแน่นอนนะครับผมเนี่ยฮะ กินเก่งนะครับ นี่ฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ